ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมี แก่พระมหาเถระพระเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ อีกทั้งสามเณรน้อย ขอเจริญพร ญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญ และใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อ มีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา ธรรมะ จิตสบายสบาย สไตล์ของหลวงพ่อแดง ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะโยมนะ ในช่วงนี้ก็ นำเสนอ พระพระ ตา พระพระตาธรรม ธรรมะหกประการ วันนี้นำเสนอข้อที่สี่ ต้องสร้างฉันทะ ต้องสร้างฉันทะ ให้เกิด ในจิตใจให้ได้ แล้วมันจะ ก้าวไปสู่ บรรลุชัยชนะนะโยม ฉันทะนี่สำคัญเลย มันเป็นต้นเรื่องของอิทธิบาทสี่เลยนะโยมนะ เป็นประตู คุณเครื่อง ของความสำเร็จทั้งหลาย ต้องมีฉันทะ เป็นตัวตั้งเป็นอันดับหนึ่งเลยโยม ถ้าฉันทะไม่มี อะไรมันก็เกิดไม่ได้โยม ถ้าฉันทะมันไม่มีมันก็ แผ่วนะโยมนะ แผ่วผ่อย ไม่อยากจะทำอะไรโยม เหมือนเมื่อวานที่ โยมผู้หญิงอายุห้าสิบต้นๆแกมาปรึกษาอาตมาเนี่ย แกบอกแกไม่อยากจะทำอะไรเลย ถามว่าโยมอย่างนี้โยมก็บรรลุสิ พอไม่อยากอะไรแล้วนี่แกบอกไม่ใช่หลวงพ่อ กิเลสตัณหาหน้ามืดมันยังมีเยอะเลย แต่ที่ไม่อยากทำอะไรนี่มันเกิดความท้อแท้ มันเกิดความเหนื่อยหน่าย ความคิดฟุ้งซ่าน เจอแจ็คพอตเข้าแล้วนี่ คือขาดฉันทะนั่นเองนะโยมนะ ฉันทะคือความพอใจ มันเป็นประตูแรกเลยนะโยม ที่ จะนำคุณเครื่อง แห่งความสำเร็จทุกเรื่องทุกราวเลยโยม เหมือนวันพรุ่งนี้อาตมา ถ้าไม่มีฉันทะอาตมาก็ไม่ไปนะโยม เราจะไปทำไม เราคิดแบบคนไม่มีฉันทะ เราจะไปทำไม กระบุกกระเบิด ว่าจะไปขึ้นบ่อเกลือได้มันต้องผ่าน เขา ลงเขานี่ มันไม่ใช่สิบลูกนะโยมมันหลายสิบลูกนะโยม ดีไม่ดีลงเหวไปเลยโยม เพราะทางมันตายเขาโยมนะ อาตมาเคยไปแล้วโยม ไปแล้ว สมัยที่กำลังฮิตฮอตเรื่องยาเสพติดนะโยม ลูกมหาเศรษฐีที่บ่อเกลือ มาบวชเป็นสามเณรที่วัดอินทรามเนี่ยโยม สมัยนั้นญาติโยมชาววัดอินทรามคงจะเห็นสภาพนะ วัดอินทรามนี่ มีมนุษย์หัวโล้นไม่ได้บวช แล้วก็บวชเนี่ยมันเต็มวัดไปหมดเลยโยม เต็มวัด เสาร์อาทิตย์เหมือน มีงานท่องเที่ยวโยม ที่ไหนได้เขามาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเขานะโยม เห็นสภาพช่วงนั้นแล้วโอ้ย โยมบอกว่า ไม่ได้ดีใจเลย ว่าหลวงพ่อเราเก่ง กลับสงสารหลวงพ่อซะได้ซ้ำ แต่ตอนนั้นค้านหลวงพ่อไม่ได้ หลวงพ่อท่านมีฉันทะได้อย่างเดียว ใครจะไปฝังท่านได้แล้วองค์นี้เราลองคิดอะไรแล้วก็ ถ้าคุณโยมป้าออกแก สุขภาพดีๆนะโยมนะ ความจำแกดีๆเนี่ย แกจะเล่าเรื่องชีวประวัติของหลวงพ่อแดง ดอกเตอร์พระครูพิศิษฏ์ประชานาถ ได้เยอะกว่าใครๆเลยโยม เพราะแกเป็นกันชนให้ แกคอยปกป้องให้ แกคอยตามผลงานหลวงพ่อแดงหมดแหละ ถ้าใครมาพูดหลวงพ่อแดงในทางลบแล้วก็เป็นเรื่องนะโยม ของแกขึ้นทันทีเลย ไม่ว่าหน้าอินหน้าพรหมหน้าไหนนั่นนะโยม แกว่าเป็นช่องเป็นฉากยืนดีไม่ดีชี้หน้าอีกด้วย <laughs> นี่ ตอนนี้ แกจะเก้าสิบแล้วนะโยมเนี่ย กำลังวังชาก็ แผ่วลง สมองก็เป็นธรรมดาของผู้เฒ่า ตอนนี้ลูกหลาน ก็ต้องประคับประคอง หลวงพ่อแดงนานๆก็จะไปเยี่ยมแกสักที ไปทีก็เอาสินน้ำใจไปให้แกห้าร้อยบาท ก็ให้ยายเอาไปกินไปใช้ ให้กำลังใจยาย นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็เลยต้องติดตามไป ที่ไปนั้นประมาณ ยี่สิบกว่าปีนะโยม ถ้าเด็กคนนี้ยังอยู่ก็อายุก็ต้อง น่า จะถึง สามสิบปลายๆแหละ ตอนนี้ที่เขามานั้นสิบสี่สิบห้านะโยม สิบสี่สิบห้า ที่อาตมาไปนี่มันก็ประมาณนั้นแหละ ก็ประมาณยี่สิบกว่าปียี่สิบห้าปี ป่านนี้ก็คงอายุสี่สิบแหละ ที่เขา พ่อก็เป็นสจโยมจำได้ พอเขามารับนี่เขาก็บอกว่า ต้องเอาหลวงพ่อมาบรรยายด้วยนะ อาตมาก็ไปบรรยายที่มัธยมประจำอำเภอบ่อเกลือ แล้วก็บรรยายเรื่องยาเสพติดเนี่ยโยม พูดเป็นชั่วโมงนะโยมนะ เขาฟังแล้วประทับใจมาก ว่าหลวงพ่อแดงนี่รู้จริง ก็อยู่กับคน พวกนี้มาหลายปีนะโยม อยู่หลายปีเป็นสิบปีนะ อยู่เป็นสิบปี ทำงาน เป็นสิบปีนะโยมนะ อยู่กับเขานี่เป็นสิบปีเลย คือต้องการมีฉันทะที่ต้องการจะศึกษา วิถีชีวิตของคนติดยา ติดยาบ้ายาม้ากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนผงขาวกาวทินเนอร์อะไรพวกนี้ ก็วงจรอุบาทเนี่ยมันจะไปจบ จุดจบที่ไหน มันจะรักษาได้จริงหรือไม่ ผลมันก็ออกมาว่า เขาเหล่านี้ไม่ได้ชั่วเสมอไปหรอกโยม แต่เราต้องรักษาใจเขา ไอ้ยา เลิกชั่วขณะนี่มี แต่ยาที่จะให้เขาลืมนั้น มีขนานเอกขนานเดียวเท่านั้นโยม ก็คือยาจากพระพุทธเจ้า ให้เขารักษาศีลให้เขาทำสมาธิ ให้เขารักษาศีลให้ดีทำสมาธิให้เกิด และให้ ทำปัญญาให้แจ้งเนี่ย นั่น ทุกเช้ามืดนำสวดมนต์แล้วก็ให้เขานั่งกรรมฐาน ก่อนจะกินข้าว ค่ำก่อนจะนอนก็สวดมนต์แล้วก็นั่งกรรมฐาน หลวงพ่อแดงก็บรรยายธรรมไป ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ส่วนใหญ่เขาได้นะโยมนะ แล้วเขาก็กลับมาเนี่ยมา มานำเสนอตัวว่าเนี่ยผมเนี่ยเป็นศิษย์หลวงพ่อนะ สมัยนั้นหลวงพ่อดุเหลือเกิน อย่างกระเสือ ใครเข้ามาต้องกลัว เนี่ยผมหายแล้วพาภรรยา พาลูกมากราบ พอได้ใบบุญหลวงพ่อแท้ๆนี่โยม นี่ อันนี้แหละคือฉันทะตัวจริงเลยนะโยม เพื่อต้องการจะศึกษาข้อมูล ว่าคนติดยานั้นไม่ได้ชั่วเสมอไป เขาก็อยากจะกลับตนเป็นคนดี ส่วนใหญ่ที่เขาต้องกลับไปเป็นคนไม่ดีเหมือนเดิม พอเขากลับไปบ้านปุ๊บ อยู่วัดเขาหายแล้วนะโยม พอเขากลับไปบ้านปุ๊บนี่ ทางบ้านไม่รับรองเขาฮะ เวลาทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมาก็ปามาสแล้วไอ้ ไอ้ขี้ยาไอ้ติดยา ไอ้สารเลว สารพัดสารเพเนี่ย แล้วเขาจะอยู่ได้เลยโยม เขามีแผลอยู่แล้ว เรายังไปตอกย้ำ กรีดแผลเขาให้ฟางเข้าไปอีกเนี่ย นี่คือปัญหาเลยนะโยม ที่อาตมาได้วิเคราะห์วิจารณ์ ถือว่า ยาเสพติดร้ายแรงนะโยม ไม่ใช่ไม่ร้ายแรง ตอนนี้ทราบว่ายาเสพติดเข้ามาระบาดจากชายแดนทะลักเข้ามามาก เพราะตราบใดถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยโยม เศรษฐกิจแย่เนี่ย ยาบ้าขายดีโยม เนี่ยเห็นจับจับทิ้งล็อตหนึ่ง เยอะมากเลย เนี่ยนั้นต้องระวัง ต้องระวัง เรื่องนี้สำคัญ ลูกหลานของโยมสำคัญที่สุด ถ้าติดไปแล้ว แก้ไขได้ยากลำบากเหลือเกินนะโยมนะ ไม่ใช่แก้ไขง่ายๆถ้าจะอาตมาได้ศึกษาแล้วก็อยู่กับเขามาเนี่ยโอ้ กว่าจะหามาหาหลวงพ่อแดงเนี่ยโยม มันผ่านไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วพ่อแม่นี่หมดไม่รู้จะกี่หมดแล้วหมดจนไม่มีจะหมดนะโยม พ่อแม่สารภาพเลยนะโยม เอาสตังค์เอาทอง ไปซ่อนไว้บนเพดานนะโยม เจ้าพวกนี้มันมีเซนส์นะโยมนะ มันยังแกะรอยขโมยเอาไป จนได้ มันมีเซนส์นะโยม มันรู้เลย มันรู้ มันค้นเจอหมดนะโยม เนี่ย มีอยู่รายนะโยมนะ มีอยู่ราย ไม่ยอมอยู่ ทำยังไงก็ไม่อยู่ ในที่สุดแม่ ก้มลง จะกราบลูกบอก บอกว่าโยม ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเกินเหตุแล้ว เกินเหตุแล้ว อาตมาก็บอก นี่ ขนาดแม่ขอร้องขนาดนี้แกนี่มันบาป นรกชัดๆเลยนะเนี่ย แกยังไม่สำนึกอีกเลย แล้วโยมแกเล่าให้ฟังว่าโอ้โหสาหัสสาการหลวงพ่อ หมดไม่รู้จะเท่าไหร่หมดแล้วหมดอีก เพราะว่า ตาอดีตเป็นกำนันนะ แต่หลานติดยาโอ้โห แกบอกว่า เข้า ขึ้นโรงพัก ติดคุกก็ ไม่รู้จะกี่ครั้งกี่หนนะโยม เอาทุกอย่างเอาทุกเรื่องเอาทุกราวโอ้โห ในที่สุดยอม ยอมแล้วก็มาบวช ก็กลายเป็น พระนักพัฒนา ที่ดีรูปหนึ่งนะโยม ก็ถึงได้บอกว่า ชั่วเหลือหลายโยม แต่เวลากลับมาดีมันก็ดีเหลือหลายได้เหมือนกัน ว่าอาตมาถือคติอย่างว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเวลาบรรยาย ความชั่วความเลวของท่านยังน้อยกว่าองคุลิมานนะ องคุลิมานนี่ ฆ่าคนมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน ท่านที่ว่าชั่วที่ว่าเลวเนี่ยยัง ยังไม่ถึงองคุลิมาน เนี่ย อันนี้ก็มาเล่า ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเนี่ยเป็นมันเป็นเรื่องจริง ยิ่งกว่าผ่านจอโยม เราต้อง ถ้าเรารักลูกเราต้องเป็นห่วงลูกเราต้องระวังลูกเรา ถ้าเช้า วางสตังค์ไว้ให้ลูก มืด กลับมาลูกนอน เช้า ก็ออกไปแสวงหาเงินมาให้ลูกให้ลูกชายนั่นแหละ หนทางยาบ้ามามาคอยแล้ว เพราะโยมไม่ได้ให้สตังค์และไม่ได้อบรมสั่งสอนลูก ต้องหาเวลานะโยม หาเวลา อย่างน้อย ก็กอดลูกสักครั้งนึง ให้ความอบอุ่นให้ความรักแก่ลูก ถ้าโยมเลี้ยงลูกแบบทิ้งแบบฟ้างแล้วก็เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีนไม่เหลือ นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลผู้มีศรัทธาประสาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา ต้องสร้างฉันทะนะโยม ฉันทะคือความพอใจ เมื่อสร้างฉันทะแล้วมันก็จะบรรลุ กุศลธรรม ที่ยังไม่บรรลุ มันก็บรรลุ ที่ยังไม่สำเร็จมันก็สำเร็จได้โยม เพราะฉันทะมันเป็นประตู ด่านที่หนึ่ง ด่านที่หนึ่งเลยโยม เมื่อฉันทะความพอใจมันสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว มันก็มีสปิริตมันก็มี พลัง ในการที่จะสู้งาน ในการที่จะทำงาน อย่างพรุ่งนี้อาตมาก็ต้องตื่นตีสี่นะโยมนะ เดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองไปเช็คเอาท์ฝ่าจะได้ขึ้นเครื่องบินก็ เจ็ดโมงครึ่งพรุ่งนี้ อาจจะไม่ได้บรรยายนะโยม คงจะรวบยอดไปบรรยาย ในภาคเย็น ที่จังหวัดน่านเลย ช่วง ดินแดนอากาศหนาวเลยนะโยมนะ แต่ในภาคเช้านี้คง หาช่องไฟช่องว่างไม่ได้ ไม่เป็นไรนะโยม เนี่ยพอลงจากเครื่องบินก็ทำงานเลย ไปถึงสถานที่ฉันเช้าเสร็จก็ทำงานแจกละ แจก ซี เอส อาร์ ของกจพนี่ มีหน้าที่สวดมนต์กระแจกนะโยม การรื่นเริงบันเทิงใจไม่มีโยมไม่มีเรามีหน้าที่สวดมนต์ สวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้วก็แจก แจก อาตมาก็ลง ไปตอนแรก คาดว่าสักแสนหนึ่งไม่พอโยม ต้องเพิ่มไปอีกสองหมื่นนะโยม เพราะมันมีทุนการศึกษาและมีโรงเรียน ซึ่งเป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์เกษมไปเป็นผอ.อยู่ที่ จังหวัดน่านพอดีเลย ท่านก็ ไปด้วยกัน ก็เลยบอกให้เชิญผอ.มารับ มารับ อาหารกลางวัน แต่เข้าไปนั้นอีกหลายชั่วโมงนะโยม ท่านไปเป็นผอ.ก็แรกๆบรรจุใหม่ เรื่องที่จะอยู่ในโรงเรียนในเมืองคงยากนะโยมนะต้องไปนู่นแหละ บนดอยบนดงบนป่าบนเขานู่นนะโยม นั่นก็ไปให้กำลังใจโยมไปให้กำลังใจ ถือว่า เรามีความ ฉันทะเรามีฉันทะเรามีความพอใจไปให้กำลังใจมีความเพียร เหนื่อยยากและเหนื่อยหายเครื่องหมายความดียังมีอยู่ เมื่อวิริยะความเพียร มี จิตตะเอาใจฝักใฝ่มันก็มาละโยมนะมันก็มามันก็ตามมา เอาใจฝักใฝ่ไม่ละวางเนี่ย ไม่ทำงานแบบศรัทธาหัวเต่าผุบเข้าผุบออกไม่เอาโยม ทำกันแบบจริงๆจังๆเอาจริงเอาจังเลยโยม ทำกันแบบว่า สู้ไม่มีถอยโยมนะ สู้ไม่มีถอย ทำกันอย่างเต็มที่ ไม่ใช่ทำแบบเต็มที ชนิดไม่หลบไม่อู้ก็สู้ไม่ไหวนี่ไม่ใช่โยม ไม่ใช่ วิสัย ธรรมนำวิสัยทัศน์ เราจะไปหลบไปอู้ทำไมล่ะโยม เราทุ่มเทสรรพกำลัง เอาให้เต็มที่จัดหนักจับเต็มเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มพร้อม ไหนๆเราก็ลงปฏิบัติการแล้วนะโยม เนี่ย จิตตะต้องอาใจฝักใฝ่ มันถึงจะแก้ ปัญหา ที่ยังไม่สำเร็จลุล่วง ทำให้ลุล่วง สมบูรณ์แบบทุกประการได้ ประการสุดท้ายวิมังสานี่สำคัญเลยโยม เนี่ยวิมัง ปรโคสะนี่พูดไปเถอะ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง ปรโตโคสะ แต่ว่า โยนิโสมนสิการนี่ไม่ได้โยม จะทำอะไรต้อง ใคร่ควรคำนวณติตองไต่ตองจะพูดอะไร ให้ มันอยู่ในหลักวิสัยทัศน์ วิสัยธรรมนำวิสัยทัศน์นี่มันต้องกลั่นกรองซะก่อนนะโยม นิสมะกรณังสโยไข้ควรซะก่อน แล้วก็พึงพูดออกไปใคร่ควรซะก่อนแล้วพึงกระทำออกไป คือต้องกรองนะโยม น้ำจะดื่มทันทีไม่ได้ พระเราก็ต้องมีที่กรองน้ำนะโยม ก็ต้องมีที่กรองน้ำให้สะอาด ฉันใดก็ฉันนั้นนะโยมนะนี่แหละ พัพพะตา ธรรมหกประการเนี่ย มันเป็นธรรมะ อันทำให้เป็นผู้ควรที่จะบรรลุกุศล ที่ยังไม่บรรลุ และทำกุศลที่บรรลุแล้ว ให้เจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟูเพิ่มพูน เหมือนกับรากผลพูนทวีมั่งมีสีสุข แล้วก็รวยเหลือร้นรวยล้นเหลือเลยนะโยมนะ ถ้าโยมอยู่ในหลักทิฏฐธรรมิกถประโยชน์สี่โยมจะเอาเงินไปไหนหวัดไหวมันจะรวยเหลือล้นรวยล้นเหลือเลยโยม ขยันรักษากัลยาณมิตร ใช้ชีวิตกันอย่างพอเพียงพออยู่พอกินอย่าไปฟุ้งเฟ้อทะเยอทะยาน อย่าไปเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง คุณสมบัติที่ทำให้เป็นผู้ควร เป็นผู้ควร เป็นผู้เหมาะสม เป็นผู้สามารถก็คือสามารถ อาตมาชอบอ่านสามารถนะโยมนะเพราะสามคำนี่มันมาบวกกัน สามากรสเนี่ยมันกลายเป็นความสามารถ เป็นศักยภาพ หรือพร้อมที่จะให้ถึง ซึ่งสิ่งดีงาม ที่ยังมา ที่ยังไม่มาถึง เราก็ทำให้สิ่งดีงามเหล่านี้ให้มันมาถึงนะโยม ที่ถึงอยู่แล้วที่ดีอยู่แล้วเนี่ย มันก็ให้เจริญ เพิ่มพูน เพิ่มพูน ลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขเพิ่มพูนทวี ให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มาโมทนาสาธุเลย โยมคอมเมนต์มาแล้วโอ้โห สาธุค่ะคุณตาเนี่ย หญิงปูบ้านสวน นี่เป็นเชฟกระทะเหล็กประจำ วัดอินทารามเลยนะโยม พรุ่งนี้หลวงตาไม่อยู่แล้ว ก็ทำหน้าที่ เลี้ยง น้องๆ ให้ กินดีมีสุขมั่งมีสีสุข ทำแบบให้เสมอต้นเสมอปลาย อย่าไปทำเป็นศรัทธาหัวเต่า ผุบเข้าผุบออก ผู้บัญชาการเจ้านายใหญ่อยู่ก็ อะไรก็ดีแต่ พอไม่อยู่แล้วนี่ เป็นเรื่องเลย อันนี้ ต้องต้องจำใส่ใจไว้เลย อันนี้สำคัญ สำคัญ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สำหรับผู้ปฏิบัติที่ตรงกันข้ามกับหกธรรมหกข้อนี้พึงทราบว่าเป็นผู้ ที่ไม่ควรที่จะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ และผู้ไม่ กระทำกุศลที่บรรลุแล้วให้เจริญ เขาเรียกว่าเอา ใส่อะเข้าไป ภัพพตาธรรมเจริญ ถ้าใส่อะไปข้างหน้าอภัพพตาธรรมเสื่อม เสื่อม ไม่เจริญ ไม่เจริญก็ตรงข้ามกับเสื่อม เนี่ย เพราะนั้น จงทำชีวิตของเรา ให้เจริญนะโยมนะ ให้เจริญโชติช่วง ชัชวาลนะโยมนะ ให้เจริญโชติช่วงชัชวาล เพราะในตอนท้ายอาตมาจะอวยพรว่า ขอให้เจริญรุ่งเรือง โชติช่วงชัชวาลในชีวิต ในครอบครัว ในหน้าที่และการงาน พร้อมด้วยมีอายุวันนะสุขะโภคะภละ เขาให้แค่สี่อาตมาห้าเลยอายุวันนะสุขะโภคะภละ ให้พละห้าเลยโยมแถมไม่อีกเลย แถมให้อีกหนึ่งนะโยมนะ เพิ่มไม่เป็นไรโยม เพิ่ม เพิ่มให้เยอะขึ้น นั่นก็โมทนาสาธุนะโยมนะ วันนี้ก็จบพระพระตาตธรรม ข้อที่สี่ ส่วนข้อที่ห้าข้อที่หกคงต้องไปบรรยาย ที่ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านแน่นอนนะโยมนะ นั่นก็ลาทีไม่ใช่ลาก่อน เราจะย้อนกลับมาบรรยาย ให้ญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลได้ฟังธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดง ใหม่ในโอกาสต่อไปด้วยประการฉะนี้ ขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลผู้มีศรัทธาปสาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุข มีความเจริญเชิดช่วงชัชวาล ในชีวิต ในครอบครัว ในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง มีอายุวันนะ สุขโภคะภระ ปฏิทานธรรมสารธนสารธรรมสารสมบัติ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยธรรมเราไซ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุขอความปรารถนานั้นๆขอจงพลันสำเร็จขอจงพลันสำเร็จขอจงพลันสมดังมโนรสมโนมัยตาม สิ่งที่ต้องการปรารถนาทุกสิ่ง ทุกประการเทอญขอเจริญพร